สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์ต้นตาลประจำ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้นตาลก็มีรถเข้าใหม่เข้ามาแนะนำให้คุณลูกค้าอีกแล้วค่ะ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋ง Eco Car ค่ะ แนะนำคันนี้มากๆนะคะ Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปเลยค่ะ ราคาพิเศษเพียง 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เรามาชมภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตกแต่งภายในสีดำนะคะ เบาะเย็บสลับได้สีส้มค่ะ สวยงามมากๆ คันนี้นะคะเป็นระบบปุ่มพุชสตาร์ทค่ะ พวงมาลัยนะคะก็จะมีปุ่มปรับเครื่องเสียงค่ะ มาพร้อมหน้าจอวิทยุ MP3 AUX และช่องเสียบ USB นะคะ ด้านล่างลงมานะคะก็จะมีปุ่มปรับแอร์ค่ะ เรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะ เบาะก็ยังใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้ไปใช้งานรับรองว่าคุ้มมากๆนะคะ และสำหรับมือใหม่นะคะ หายห่วงได้เลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังอีกด้วยค่ะ อุปกรณ์ยางสแปร์นะคะ และอะไหล่ครบคันค่ะ
ไงกันบ้างคะคุณลูกค้าหลังจากที่ชมรถกันไปแล้วนะคะ หากคุณลูกค้าคนไหนอยากจะเข้ามาชมรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมของเรา Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่ค่ะ หลังโลตัสมอ เส้นช่องเขานะคะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ